มาดูการจูนซับบ๊อกกันหน่อยนะครับ การจูนซับบ๊อกนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับหูของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าชอบแนวเสียงแบบไหนนะครับ ผมจะแนะนำการปรับว่าปรับตัวไหนแล้วผลที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับมาเริ่มมาที่ gain ก่อนนะครับผม gain ก็คือตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ตัวกำหนดอัตราการขยายของตัว power นะครับนี่ gain จะปรับตรงไหน เอาเริ่มเลยนะครับ ให้ปรับไปที่ตรงกลางนะครับ หรือที่เรียกกันว่าเที่ยงนะครับ ต่อไปนะครับตัว low pass filter นะครับ มันจะมี 0 ถึง 150 นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าตัดไปสักประมาณ 80 นะครับ ตรงเที่ยงตรงนี้นะครับ มันคือ 100 เฮิรตซ์นะครับ ให้เราปรับมาที่ 80 นะครับ ส่วนตัว bass boost นะครับส่วนมากแล้วจะ boost อยู่ที่ 30-40 เฮิรตซ์นะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณนั้นนะครับ ไม่เกิน 50 เฮิรตซ์นะครับ bass boost เพราะว่า 50 เฮิรตซ์มันจะมาอยู่ที่ low pass แล้วนะครับ เริ่มแรกเราปิดไปที่ 0 dB นะครับ แล้วก็เปิดฟังดูเสียงเบสที่ได้เราชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็ลองปรับ bass boost ดูนะครับ ถ้าเราปรับ bass boost ขึ้นนะครับ สิ่งที่ได้นะครับก็คือเบสจะลูกใหญ่ขึ้นนะครับ ลูกจะใหญ่กว้างนะครับ หรือเบสยาวขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม มันแล้วแต่คนชอบนะครับ มาลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวเราปรับดูกันนะครับ ผมจะปรับ bass boost ก่อนนะครับ จะปรับ bass boost ขึ้นนิดนึงนะครับ สังเกตนะครับผม เสียงที่ได้นะครับ เบสมันจะลากยาวขึ้นนะครับ จะลูกโตขึ้นนะครับ จะปรับ gain ขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความดัง ผมปิด bass boost สุดนะครับ แล้วก็เพิ่ม bass boost ขึ้นไป สังเกตนะครับผมว่าไอตัวลูกคางของ bass boost นะครับ มันจะยาวขึ้นนะครับ จนลำโพงรับไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็ปรับให้แค่ลำโพงเรารับไหวนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ เอาที่เราชอบนะครับ ดูว่าเบสมันไม่ลากยาวเกินไป หรืออาจจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับพอเปิดสุดนะครับ ผมไม่ไหวเลยนะครับ ปรับ bass boost มาตรงกลางก็ยังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ low pass ได้ดูนะครับ เอาท่อนฮุกจบพอดี เดี๋ยวข้ามไปท่อนฮุกอีกท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับ มาที่ท่อนฮุกอีกท่อนนะครับ ปรับตัว low pass นะครับ ฟัง 150 นะครับ เสียงมันจะดังขึ้นนะครับ แต่เบสมันจะแข็งๆหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่าในไมค์มันจะฟังออกไหมนะครับ แต่ปรับมาด้านซ้ายสุดนะครับที่ 50 นะครับ เบสมันจะนุ่มนะครับ ถ้าเบสมันเริ่มหายนะครับ แสดงว่าดอกของเรามันไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตู้มันเล็กนะครับ มันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ คือเสียงมันจะหายไปนะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับ อันนี้เป็นแนวนะครับว่าปรับปุ่มนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เลือกใช้กันดูนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันซับบล็อกแต่ละตัวก็มีการปรับไม่เหมือนกัน เพลงแต่ละเพลงก็ยังไม่เหมือนกันนะครับพิกัดซับบล็อกแปะไว้ให้แล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้เลย